สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการ Rungch ครับผมวันนี้พบกับผมในเกม WarRobots อีกเช่นเคยนะหลังจากที่วันเสาร์ก็ stream เล่นกันไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็วันนี้ครับผมก็มีการ stream เล่นเกมไดโนเสาร์กับน้องมาร์คเนาะ ก็สนุกสนานกันไปแล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามาร่วมคุยร่วมสนุกกันเนาะอยู่10กว่าคนก็โอเคครับผมส่วนพรุ่งนี้จะเป็นการ stream เกม World of Tank นะครับผมเป็นเกมรถถังนะซึ่งถ้าเกิดมีเพื่อนๆเขาเล่นอยู่เนี่ยแล้วก็รับชมกันเยอะๆเนี่ย เราก็จะมาจัดยิงกันนะรถถังยิงกันเองครับผมใครที่อยากยิงผมมากๆเนี่ยก็ไปเจอกันได้นะกับ stream พรุ่งนี้ครับผมเวลาประมาณ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนะ ก็จะ stream ก่อนกินข้าวโอเค ตอนนี้มาอยู่กันในเกม WarRobots กันครับผมซึ่งกิจกรรมตอนนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ Warrior Pass ระบบปฏิบัติการอันใหม่เนี่ย ก็ อย่างที่เห็นเนาะมีไต้ฝุ่นมาให้นะก็ต้องเติมเงินประมาณ500 บาทก็จะได้ไต้ฝุ่นได้เหรียญแพลทินัมได้ปืนได้สกรีนต่างๆนะ ตามภาพนี้เลยนะสำหรับคนที่เตรียมพร้อมจะเติมเอาไต้ฝุ่นเนี่ย ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่คุ้มสุดๆในการเติมนะครับ เพราะว่านอกจากได้ไต้ฝุ่นแล้วเนี่ยยังได้เหรียญแพลทินัมมาด้วยได้ทองด้วยคือ500เนี่ยคุ้มเลย คุ้มจริงๆครับผมสำหรับการเติมในครั้งนี้แต่ต้องทำให้ถึงเลเวลที่เขาต้องการนะครับ ต้องทำให้ถึงเลเวลที่เขาต้องการนะอันนี้คือ ระบบปฏิบัติการพิเศษซึ่งมาในช่วงที่ เราไม่ว่างพอดีเนาะผมเดินทางด้วยอะไรด้วยก็เลยไม่ได้ทำบอกกันนะครับผมแล้วก็กิจกรรมที่ยังอยู่กับเราเสมอก็คือกล่องส่งมอบพิเศษผมกดผิดนี่ครับกล่องส่งมอบพิเศษที่แม่ ตอนนี้ฮอกผลิตได้แล้วนะผมก็ยังจะ สุ่มกล่องร้อยอยู่นะครับผมเพราะจะเอาชิ้นส่วนฮอกหรืออย่างอื่นมา อะไรประมาณนี้ให้มาช่วยทำให้ผลิตได้เร็วขึ้นนะก็สุ่มไปครับไม่ได้ซีเรียสอะไรส่วนเพื่อนอยากเปลี่ยนเบนเข็มมาได้อย่างอื่นก็เนี่ยกล่อง200ก็ได้นะตอนนี้เหลือเวลาแค่3วันเท่านั้นนะครับผมก็คาดว่าพอจบพวกนี้กิจกรรมต่างๆเนี่ย ก็น่าจะมีการอัปเดต 7.0 เข้ามานะ เป็นอัปเดตกิจกรรมครบรอบครับผม เป็นกิจกรรมครบรอบ 7 ปีนะ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นครบรอบ7ปีของทาง WarRobots ครับผมก็มีกิจกรรมมากมายนะการแจกของรางวัลแต่อันนี้เหลืออีก5วันนะก็ไม่แน่ใจจะมาพร้อม re-rank หรือมาพร้อมระบบปฏิบัติการหรือจะมาพร้อมปฏิบัติการพิเศษ เนี่ยเหลือ4วัน5วันเนี่ยสูสีกันมากๆนะ ก็อาจจะมากันแนวๆนี้ครับผมโอเคตอนนี้มาแล้วเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่าผมมีกุญแจเนาะ อยู่100สุ่มดีกว่าให้เพื่อนดู ตืด ติ๊ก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 ก็ได้อะไรดีๆครับผมได้ซ้ำไปซ้ำมาอ้าว เที่ยวนี้ได้เอากำลังอยากได้อยู่พอดีเลย ผมมีอยู่แล้ว3กระบอกนะแมกนัม โอเค ก็จะได้เป็น 4 กระบอกครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเจ้าแมกนัมตัวนี้ นานๆจะได้ปืนสักที โอเค แล้วเราจะไปเล่นอะไรกันดีอ่ะ วันนี้ก็ บอกข่าวสารกันเรียบร้อยแล้ว วันนี้เรามาเล่นโหมดปะทะไหม โหมดปะทะดีกว่าไหมครับ โอเคครับผมถ้าเล่นโหมดปะทะมันก็ โหมดปะทะผมว่าอันนี้มันก็แปลกดีเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็นะ ผมว่าไปเล่นธรรมดาดีกว่า เพราะตอนนี้ผมต้องการเงินนะ ดูที่ว่าจะได้หรือเปล่าแล้วเล่นสักเกมนึงครับผมให้เพื่อนได้รับชมนะ ตอนนี้ผมได้เอาลิสต์มากลับมาใช้ใหม่นะครับผม ซึ่งผมรู้สึกแปลกๆกับลิสต์มากเลยนะ แล้วลิสต์ที่ผมเคยใช้ที่ผมไม่ได้ใช้เนี่ยคือรู้สึกว่ามันบางนะ แต่พอมาเล่นครั้งสองครั้งรู้สึกว่ามันทนยังไงพี่กล ก็ยังไม่ได้หาข้อมูล แต่ตอนนี้ผมใส่โมดูลเป็น โมดูลเติมเลือดทั้งหมดเลยนะครับผมเพิ่มเลือดหมดเลย ก็คือเพิ่มเลือดหมดเลยครับผม ตอนนี้ตัวเลขของลิสต์ผมมีเลือดอยู่140,000แต่เวลาไปเล่นจริงๆเนี่ยไม่รู้มีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะลองไปเล่นดูแล้วครับผม ว่า มันจะได้เลือดเพิ่มเยอะขนาดไหนเดี๋ยวใส่เลือดตรงนี้ด้วยนะใส่ให้หมดเลย กันเล่นกันสักเกมสองเกมครับ ดูที่ว่าจริงไหม แต่ผมรู้สึกได้นะว่าลิสต์มันจะถึกๆอยู่ แต่รู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่ทราบครับผมต้องลองดูนะ แล้วก็กิจกรรมที่ผมค้างอยู่ตอนนี้ก็คือการสร้าง damage ในระยะน้อยกว่า 400น้อยกว่า 400 ทำยังไง เดี๋ยวไปลองครับผม ไม่ยากครับ เราก็จะ ยิงในระยะ 300 กว่าๆเท่านั้นนะ มีข้อความมาครับเลื่อนทิ้งไปเลย ตอนนี้ผมไม่ว่างตอบนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะ น้องๆที่ส่งข้อความเข้ามา ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆแล้วมันเป็น YouTube เป็นอะไรก็แล้วแต่ช่วยคอมเมนต์เข้ามาตอนนี้ผมก็ไม่ว่างนะครับผมนี่ครับอย่างเงี้ยพอได้300ปุ๊บเนี่ยเราก็ยิงเลยครับผม เราจะได้ผ่าน quest นะทำ damage ให้มากที่สุดครับ นี่ ยิงในระยะ200เนี่ยยิงแบบนี้เราได้คะแนนเพิ่มแน่นอนครับ ยิงครับผมยิงตะพื้ตะพือ ยิงครับผม ยิงครับผม Falcon ครับ Falcon อ้าวนี่ก็มีครับ อ้าวโดนไต้ฝุ่นล็อกขาเรียบร้อยเลย งานนี้ โดนไต้ฝุ่นล็อกครับผม เสียงในเกมดังไปหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจแต่ผมเบานิดนึงครับรู้สึกว่าตอนนี้หูผมลั่นมากๆเลย โอเค ตอนนี้แพ้ชนะผมไม่ซีเรียสนะ ผมต้องการจะได้คะแนนกิจกรรมอันที่2ครับผมขั้นที่2ก็คือ damage สำหรับการยิงน้อยกว่าระยะ 400 เมตรครับ เพราะฉะนั้นเราไปครับ แต่พูดถึงชนะก็ดีนะ ยิงมาอีกครับ ยิงครับ Falcon Phantom เข้าใกล้เราก็หลบครับ Scorpion มาเราโดดครับ แตก ก็เรียกได้ว่าดุเดือดเลือดพล่านนี่ครับเอาลงมาเลยครับอจนตอนนี้รู้สึกว่าศัตรูจะบุกบ้านเราอย่างหนัก ไหนเอ่ย อ๋อนี่ครับแมงป่อง Scorpion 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 นี่ครับยิงแบบนี้เราได้นะ เราได้ damage นะทนจริงๆนะแกทนจริงๆนะแกแตก นี่ครับ ตัวตู้แบบบุก บินครับนี่ครับเห็นไหมครับตัวเลขเนี่ยน้อยกว่ามากน้อยกว่า400นะเรายิงกระพืชครับ ยิงอย่างเดียวเลยยิงเผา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  แม่ ปืนลูกกระสุนหมดครับเพื่อนไม่เป็นไรรอก่อน มาแล้วกระสุนเรา ยิงอเวนเจอร์ครับยิงแป๊บเดียวคะแนนขึ้นพวดแตก ที่จะแลกกระสุนกันเหรอ น้องๆ เฮ้ยโอเคครับผมน้องครับ น้องก็ส่งข้อความรัวๆนะ ไม่เป็นไรครับผม โอเคไปเลย ตอนนี้เราก็โอเคนะนำนะนี่400กว่า อึ๊บนี่ครับยิงช่วยเพื่อน ระยะ250อย่างงี้ครับเสร็จแล้วปุ๊บ double kill โอ้โหลงตรงนี้ลงไม่สวยครับโล่งๆเลยกระสุนปืนก็หมดด้วย โดนล็อกขาครับผมจากสกอปจากโอ้โหโดนฮอกยิงตอนนี้บรรยายไม่ถูกเลยครับผม ยิงครับไต้ฝุ่นเหรอไต้ฝุ่นเหรอ แตก แตกแบบนี้เอาลิสไปครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะผมรู้สึกว่าลิสเนี่ยมันจะ ถือกับแน่จะยิงใส่เราเหรอเอาดิ เอาดิเอาดิ ไม่มีใครยิงเลย อุ๊ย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 ผมเปิด skill เร็วเกินไปนะเนี่ย ผมเปิด skill เร็วเกินไปครับ หลบครับนั่นไงนึกแล้ว นึกแล้วว่าผมว่าเจ้าไต้ฝุ่นเนี่ยยิง เติมเลือดสู้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆรู้สึกว่าอ๋อเรามีเลือดแสนกว่าเขาถอยแล้วครับผม เขาถอยแล้ว skill เรามาพอดีนะจะหนีไปไหน หนีรัวๆครับผมหนี หนีแบบนี้ครับเดี๋ยวเราต้องปล่อย skill ก่อนกันเขาโยน skill ใส่ครับยิงครับ เห็นไหมครับเขาโยน skill ใส่เรานะ อ้าวเพื่อนยิงผมอย่างนี้เพื่อนคุณเจ็บนะครับผม ปึ๊บเติมเลือดสู้เห็นไหมครับผมตายไปแล้วครับผมเติมเลือดสู้ นี่ครับรู้สึกได้เลยว่าถึกพอควรเลยครับผมยิงใครตายก่อนงานนี้ ใครตายก่อนกันกระสุนหมดก่อนโอ้โห แต่มีเพื่อนมาเติมครับ เราก็รอดอ้าวไททันมา จังหวะนี้โหดจัดเรียบร้อยเลยแตก อุ้ยตรงนี้มันใกล้ไปนะเปลี่ยนใหม่อันตรายครับผมใช้ตัวนี้ดีกว่าเนาะอ๋อหมิงก็ไม่ช่วยนะครับผมเพราะเพื่อนเนี่ยเขาใช้ไททันกันหมดแล้วนะ เราก็ว่าเขาไปเยอะครับไม่ยอมใช้ไททันช่วยยิง ตอนนี้สัญญาณโอ้โหเกมนี้เราก็ชนะไปอย่าง ชิวๆนานๆจะเล่นให้เพื่อนดูแล้วก็ชนะแบบนี้ครับผมก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะก็ได้อันดับ2ไปครับผมฆ่าไปได้แค่5ตัวนะทำ damage ไปก็ได้แค่400,000เองอะมัวไปเล่นกับ เจ้าไต้ฝุ่นซะมากนะแม่โปรโมชั่นมายังไม่ดูครับผมนี่ครับเราก็จะมาได้อุ้ยกดผิด เราก็จะมาได้คะแนนตรงนี้ครับผมนี่ คะแนนตรงนี้ครับเป็นอันดับ2เนาะ คือเป็นขั้นตอนที่2เนาะและหลายคนเนี่ยทำไปได้เยอะแล้วนะแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาครับเพื่อนๆจะทำคลิปบ้าง stream ให้เพื่อนๆดูบ้างเล่นกันสนุกบ้างครับไม่ค่อยมีเวลาทำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมาทำความสนุกให้เพื่อนๆได้อีกเช่นเคยนะเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับเกม WarRobot เนาะและอย่าลืมพรุ่งนี้นะครับผม stream War of Tank นะ ใครที่เล่น War of Tank มาเจอกันพรุ่งนี้ครับผมโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับบายแล้วครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย